คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมครั้งแรก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หวยไทยรัฐ เดลินิวส์ แล้วก็บางกอกทูเดย์กันนะคะเพื่อนๆ ว่าสามสำนักเขาจะให้เลขอะไรมาบ้างนะคะ เริ่มกันที่เลขไทยรัฐนะคะเพื่อนๆ ไทยรัฐจะให้เลขเจ็ดค่ะ เลขหกนะคะอยู่ตรงกลาง เลขแปดค่ะ เลขห้านะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเลขเก้าค่ะ ส่วนของ เดลินิวส์ นะคะ เดลินิวส์ ให้เลขสองค่ะ เลขเก้าค่ะ เลขหก เลขสามอยู่ตรงกลางนะคะ เลขศูนย์ค่ะ เลขเจ็ดค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลขสี่นะคะ มาดูกันที่บางกอกทูเดย์ค่ะ บางกอกทูเดย์ให้เลขสอง เลขเก้า เลขห้า เลขสอง เลขหกอยู่ตรงกลางนะคะ เลขห้า มีเลขเบิ้ลนะคะ งวดนี้ เลขแปด ตัวสุดท้ายก็คือเลขหนึ่งค่ะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะว่าเลขไทยรัฐ เดลินิวส์ และบางกอกมีเลขอะไรบ้างนะคะ ต้อมจะเรียงออกมาเลยว่ามีเลขอะไรบ้าง ไทยรัฐมีเลขห้าค่ะ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ ต้อมจะเขียนเรียงออกมาเลยนะคะว่าเลขทั้งสามสำนักมีเลขอะไรบ้าง ไปต่อกันที่ เดลินิวส์ ค่ะเพื่อนๆ เดลินิวส์ จะประกอบด้วยเลขนะคะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขสี่ หก แล้วก็เก้าค่ะเพื่อนๆ อ่า เหมือนจะมี อ๋อ เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ เหมือนจะมีตรงกันสามสำนักก็คือเลขหกกับเลขเก้านะคะ หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆ บางกอกทูเดย์ก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้ เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะคะ อย่างที่ต้อมบอกเลยว่า สามสำนักมีตรงกันก็คือเลขหก เลขหกอยู่ตรงกลางนะคะ ของไทยรัฐและบางกอกทูเดย์ เลขหกกับเลขเก้าคือตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เลขหกก็คือเด่นของไทยรัฐนะคะ กับบางกอก เรามาดูเด่นของเดลินิวส์ก็คือเขาให้ไว้ก็คือเลขสองกับเลขสามนะคะ จากตารางทั้งสามสำนักนะคะ เราก็จะได้เลขเด่นก็คือเลขหกค่ะ เลขรองก็คือเลขสามนะคะ อย่างที่ต้อมบอกทุกคลิปนะคะเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆมีเลขในใจแล้วงวดนี้นะคะ เลขที่เพื่อนๆชอบก็สามารถนำเลขมาจับคู่กับเลขหวยของไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าหวยงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นะคะ ที่ต้อมอ่าคัดออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณหกเลขค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนมีเลขที่ชอบตรงกับเลขที่ต้อมคัดมาให้นะคะ ก็ซื้อ ลอตเตอรี่เก็บไว้หนึ่งใบสองใบ ซื้อไว้ลุ้นนะคะเพื่อนๆ เลขก็จะมีประมาณหกตัวค่ะ มีหกห้านะคะ หกแปดค่ะ เพื่อนๆคะ อย่างที่บอกนะคะ เลขหกกับเลขเก้าคือตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งของเลขหกก็คือหกเจ็ดค่ะ ตัวต่อไปก็คือจะเป็น เลขรองนะคะเพื่อนๆ เรามีเลขเด่นไปแล้วสามตัว ตัวต่อไปก็คือเลขรองก็คือเลขสาม ก็จะเป็นสามห้านะคะ สามห้า อีกตัวหนึ่งก็คือสามแปด ตัวสุดท้ายก็คือสามเจ็ดค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ เน้นนะคะ อย่าลืมตัวกลับค่ะ ไม่งั้นเสียดายนะคะ งวดนี้หวยออกวันจันทร์นะคะ เลขกำลังวันกับสูตรเด่นประจำวันจะมีเลขเก้านะคะ ที่ตรงกัน เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตารางเลขวันจันทร์ กับวันจันทร์ข้างขึ้นเดือนดับนะคะ มีเลขเด่นก็คือเลขหกค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกันอีกนะคะ ตัวนี้เรากันไว้นะคะ มีหนึ่งสอง หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเลขตัวเดียวกับต้อมก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้นะคะ ต้อมชอบเลขสองสอง ห้าห้า แล้วก็แปดเก้าค่ะ วันนี้ต้อมชอบเลขเบิ้ลนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยกันทุกๆคนค่ะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ไปไหนมาไหนขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่ต้อมบอกนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญด้วยนะคะ เพื่อเป็นการต่อบุญค่ะเพื่อนๆ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ